อ้าวมาดูครับนักเรียนนะ ดูทิศนะครับ ทิศมันคืออะไรล่ะ ในที่นี้ครับนะทิศในแผนที่มันมีไว้ทำไมนะครับอ้าวลองอ่านดูครับทิศมันคืออะไรครับ
สิ่งที่ใช้ในการนำทางบอกให้รู้ถึงตำแหน่ง ช่วยทำให้การเดินทางไปยังจุดต่างๆ มีความถูกต้องโดยทั่วไปกำหนดให้ทิศเหนือเป็นทิศหลัก
ทิศหลักเลยเหรอทิศหลักเลย
อ้าวไก่ทิศคืออะไรไก่ที่เธอเข้าใจคืออะไรทิศอะ
สิ่งที่ใช้
หืม
สิ่งสิ่งสิ่งที่ใช้การในการนำทาง
ก็ในอันนี้คือแผนที่อะไรไก่
แผนที่แผนที่ทวีปเอเชีย
เอออ่ะ นะ จะมีนะแผนที่อ่ะ
โอ้ยมีมันไม่คุยอ่ะ เอ้ยไม่คุยอ่ะ
เอาไก่แผนที่อะไรเนี่ย
แผนที่โลกครับ
ฮะรู้ได้ไงทำไมครับ
ก็ชื่อมันเขียน
ที่เขาเขียนแผนที่โลก
แล้วในนี้มันมีทิศเนี่ยบอกว่าเนี่ยไก่
มีครับ
ตรงไหนอ่ะ
ฝั่ง
นี่เหรอ
ฝั่งซ้ายมือครับ
มันมีทิศอะไรบ้างครับเนี่ย
ทิศ N ทิศ S ทิศ W ทิศ E
เราจะรู้ได้ไงว่าอะไรคือทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกตกเนี่ยรู้ได้ไงมันบอกเป็นอย่างนี้มารู้ได้ไงเนี่ยเนี่ย ฮะ
N คือเหนือ
อ้าวแล้วข้างล่างอะตรงข้ามกับเหนือคืออะไรครับ
ใต้
ใต้ครับ
แล้วตัว E อ่ะตัว W ล่ะ
ออก
ออก
E คืออะไร
ออก
E คือ
อีสิบ
E คือมุมอะไรไอ้ทิศอะไรอ่ะ
ออก
รู้ได้ไง แน่ใจ
เพราะตัวย่อ มันเป็นตัวย่อของคำเต็มตัว E
E มันคืออ่านว่าอะไรอ่ะ เออหลงว่า
ที่มันเป็น
แล้ว
ออกอะครูออก
ตัว W อ่ะคือทิศอะไร
ทิศ
รู้ได้ไงอ่ะแน่ใจ
อ้อผิดเหรอ
แน่ใจว่ามันคือถูก
ผมว่าผิดเหรอ
แน่ใจ
นะเออ
เออ
แน่ใจ
ผมเนี่ยหมดแล้วหมดแล้วผิดผิดผิด
อ่ะ ทุกคนเห็นช่องว่างๆไหมช่องเนี้ยเห็นว่างไหมครับ
นะครับ
อ่ะเชิญเอาปากกานะครับครับทำอย่างนี้เลย จะได้เขียนที่ลงไปเออ
อันนี้ใหญ่นะครับ
ก็เอาให้มัน ตรงเนี้ยให้พอดีพอดีหน่อยไม่ต้องใหญ่เกินพอดีพอดีให้มันคือกลางรูปภาพอะ
ครับ
เออให้เป็นรูปบวกแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเขียนที่ไหนเข้าไป จริงๆทิศเนี่ยมันก็บอกว่าไปนะเป็นสิ่งที่ใช้นำทางบอกตำแหน่งนะครับนะให้รู้ถึงตำแหน่งช่วยให้ทำให้การเดินทางไปยังจุดต่างๆเนอะมีความถูกต้องนะครับนะ นะครับ ถ้าบอกให้เธอไปทางทิศนู้นแต่เธอไม่รู้ทิศอยู่ไหนอะเธอจะไปถูกไหมก็ไม่ถูกใช่ไหมครับเนาะฉะนั้นอะเราไปไหนเรารู้ทิศใช่ไหมครับไก่บอกว่าไก่จะไปเที่ยวเชียงใหม่เงี้ยเชียงใหม่อยู่ภาคอะไร
เหนือ
เธอเดินทางไปทิศไหนอ่ะ
พี่เจ
เออทิศเหนือเนี่ยถ้าเดินทางทิศทิศอื่นได้ไหมไปเชียงใหม่ถูกไหมก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะครับนะเออถ้าเราไม่รู้นะครับนะมันก็ไปไม่ถูกทิศนะครับนะเหมือนครูอ้าวถ้าสมมติว่าลูกเสือเงี้ยครูให้นายหมู่แต่ละหมู่เลย ถือเข็มทิศคนละอันอย่างเงี้ยแล้วครูก็บอกทิศไปว่าเดินไปทางทิศนี้นะกี่องศากี่องศาเงี้ยถ้านายหมู่ไม่รู้เรื่องเข็มทิศอย่างเงี้ย ไปถูกไหมล่ะ เออถ้าครูบอกว่าไม่ติดสัญลักษณ์เลยทุกอย่างไม่มีสัญลักษณ์อะไรทั้งนั้นมีแค่เข็มทิศแล้วก็คู่มือ ว่าให้เดินทางทิศนี้กี่องศาเงี้ยไม่มีสัญลักษณ์อะไรให้ดูไม่มีการแปะสติ๊กเกอร์ทั้งหมดทั้งมวลจะถูกไหม <laughs> ลองสักปีไหม
ไม่เอาคุณถ้าผมล้มถล่มขึ้นมา
<laughs> ลงก็ตามหากันเลย <laughs> เออ ถ้าไปถูกก็เจอฐานครูเงี้ยถ้าไปผิดก็ไม่เจอฐานครูเงี้ยเออแต่เราก็ไม่ต้องถามครูไกลไง <laughs> อ่ะโอเคครับ นี่ เข็มทิศ อ้าวเข็มทิศครับ
แต่ว่า
เสร็จแล้ว
ที่ไหน
เธอเขียนมาเลยครับ
ไม่เห็น
ทิศเหนือตัวอะไรเอ่ย
เข็มทิศ
ทิศเหนือตัวอะไรครับ
เอ็น
เออ
นะ
เขียนเลยครับ N ทิศใต้
เอส
ทิศตะวันออก
ยู
ตัวอะไรเอ่ย
เอ
เออ
อี
จำไม่ง่ายอย่าไปสับสน ตัว E ใช่ไหม
Yes.
ตัว E
E O
เออ E ออกจำไว้ E ออก เออออ่างเหมือนกันนะ O E E O อ่างกันออกเหมือนกัน O ออก E ออกจำไว้จำไว้ง่าย
E O
เออ E ออกอย่าไปพูดไม่ดีนะ อย่าพูดอย่างอื่นนะ E ออกก็พอได้อย่าพูดอย่างอื่นนะเดี๋ยวเดี๋ยว
มา
อ้าว ตัวย่อมัน N ย่อจากอะไรภาษาอังกฤษเป็นว่าอะไร
เนิร์ด
เนิร์ดเหรอจริงเปล่า
เริ่มว่าไปป่ะ
โน้ต เนิร์ดคู่นี้เป็น
North หรือเปล่าเหนือฮะ North ก็เออไม่ใช่เนิร์ดนะ
ค่ะ
เออ North เหนือเนี่ย
โน่หรือเปล่า
ตัว S นะครับ
โน่
ฮะ
South
เออ South ครับนะเออตัว E ล่ะ
E ออก
ฮะเออถูกต้องครับ East เนาะเออออกครับ
เวส
West ครับทิศอะไรตะวัน
เวทเมอร์
เออตะวันตกเฮ้ยแต่ทิศแรกเฮ้ย อ้าวคราวนี้ อันนี้มันแบ่งง่ายๆแค่สี่ทิศเอง แต่ถ้าครูแบ่งอีกอะ
อุ้ยไม่พี่ไม่ดีละพี่ไม่ดีละ
ฮะ ฮะ
ไม่ดีละ
โอ้มันยาก
ถ้าครูแบ่งอีกอะ
ไม่
เอองงครับ
ถ้าครูแบ่งอีกนะ
มันก็ยังงงอยู่
อันนี้มันแค่กี่ทิศเนี่ย สี่อ่ะถ้าแบ่งเพิ่ม
สี่
โอเค
อ๋อ หก
กี่ทิศแล้วเนี่ย
หก
แปด
นะ
แปด
แปดทิศแล้วเนี่ยเอาเอาเนี้ยทิศอะไรบ้างอ่ะตอนนี้อย่าเพิ่งอะไรเลยตอนนี้เคยเห็นกันว่า อันนี้มันคือทิศอะไรเขียนไปก่อน
North
เขียนภาษาไทยไปนะเราจับด้วยคือทิศอะไรครับเดี๋ยวจะรู้อ่ะ เขียนไปหน่อยภาษาไทยนะกำกับไว้คือทิศอะไรครับ
เหนือเหนือเลย
กำกับไปหน่อย
อืม นะ ตามว่ายังไง
อ้าวใครรู้บ้างตอนนี้คือที่อะไรเอ่ย
เหนือใต้ออกตกตะวันออกเฉียงตะวันตกเฉียงเหนือ
มาค่ะ
อ้าวฝั่งนี้นะครับทิศอะไรเอ่ย
ตะวันออกเฉียงเหนือ
ตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วภาษาอังกฤษย่อคืออะไรครับเนี่ย
ไอโนโน
ฮะ ดูได้ไง
เอ็น อีเป็นเพราะว่าตะวันออกเฉียงเหนือ
เออเอา เอ็น อี
E
อู้
R เฉียงเหนือ
อ่าน
ครูเอา H มันเก่งเกินใต้
เฮ้ยเวลาภาษาอังกฤษมันชอบกลับไหมตะวันออกเฉียงเหนือมันต้องเอาอะไรมาก่อน ตะวันออกเฉียงเหนือแม้มันต้องภาษาอังกฤษมันเขียนมันเขียนกลับกันนะ
E ก็มาก่อน
แต่มันเขียนมันเขียนกลับกันไงภาษาอังกฤษอ่ะมันก็สลับกันใช่ไหมเออมันต้องกลับกันนะอ้าวฝั่งนี้คือที่อะไรก็เห็นยังครับ ตะวันอะไรอะ
ตะวันเหนือเฉียงออก
ตะวันออกเฉียงเหนือครับนะ
เหนือเฉียง
มันอยู่
อ้าวฝั่งนี้นะครับ
มันอยู่ขึ้นตามกูเหรอ
อยู่
ตามเลยครับตามเลยคือ เอส อี ครับ คือที่อะไรก็เขียนเลยครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ล่ะทิศอะไรเอ่ย ตัวย่อ ตัวย่อ
ดับเบิลยู เอฟ
เออ เอส ดับเบิลยู ครับ แล้วก็ไปหาว่ามันชื่อว่าทิศอะไรครับก็ไปหาเอาเองกันครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมครับ อ่ะไปเลย เดี๋ยวจะมี advance นี้ครับ นี่คือ basic เฉยๆ เอาละครับเรา เหนือใต้ตะวันออกตะวันตก ตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้ อะไรต่อ ตะวันตกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงใต้เขียนให้ครบครับทั้งหมดแปดทิศ จริงๆมันสามารถแบ่งมากนี้นะ ถ้าเป็นชาวเรือ ชาวเรือที่เขาแบบเดินเรือ มันสามารถแบ่งย่อยได้ไปถึง สามสิบหกทิศเลยนะ แบ่งถี่ยิบเลยนะ เออเวลาออกทะเลเป็นไงเธอมองเห็นถนนไหมล่ะ
บอก
มันไม่มีอะไรมองไปไหนก็มีแต่อะไรมีแต่น้ำกับเมฆอะเห็นเนี่ย น้ำกับเมฆตัดขอบมาใช่ไหมเห็นเอง มองไปไหนก็ไม่เห็นอะไรสักอย่าง
ตะวันเอ้ย
เขาจึงแบ่งละเอียดไงครับเวลาเดินนะครับนะ
ตะวันออกเฉียง ตะวันตกเฉียงเหนือ
ครับ ครับผมอะไรบ้างครับ
หรือที่นี้ใช่ไหมเหนือตะวันตก
ตรงนี้เราแบ่งให้ง่ายๆครับแค่แปดทิศเองนะครับ อันนี้แค่เรื่องทิศนะเดี๋ยวมีอ่าน มุมอ่านทิศแบบ
ตะวันตกเฉียงเหนือ
แบริ่งกับ อะซิมุตอีก การอ่านมุมการบอกมุมแบบอะซิมุตกับแบบแบริ่งอีกโดยใช้ทิศนี่แหละ เคยเห็นไหมล่ะว่ามุมแต่ละมุมเนี่ยมันมีองศาไหม
อืม
ถ้าสมมุติว่าทิศเหนือมาทิศตะวันออกเนี่ยมันกี่องศา เออเห็นไหมเนี่ย เก้าสิบองศาเออเห็นไหมล่ะเดี๋ยวมียากกว่านี้ครับอันนี้ยัง basic basic อยู่ อาจจะมีตัวเลขเข้ามานิดหน่อยแต่ไม่ยากหรอกครับนะ มันเป็นการอ่าน บอกมุมแบบอาซิมุตกับแบบแบริ่ง ถ้าใครตั้งใจฟังอะบอกเลยว่ามันไม่ยากครับมันง่าย แค่ใช้ความเข้าใจครับนะ
อะไร ตะวันตกเฉียงใต้
อ้าวระหว่างทำนะครับนะ จะบอกว่าในเข็มทิศอะใครเคยเห็นเข็มทิศบ้าง ในโทรศัพท์มีไหม
เราจะเห็นบ่อยเลย
เออ ส่วนใหญ่เข็มทิศที่เอาจริงๆนะเข็มทิศที่เขาที่เธอซื้อมาอย่างเงี้ย เวลาเอาวางไว้เนี่ยเมื่อไหร่ก็ช่างเนี่ยมันจะหมุนที่ไหนเข็มอะ
ทิศเหนือ
เออทิศเหนือฉะนั้นเนี่ยเธอรู้ไหมว่าทิศเหนือเนี่ยในเข็มทิศเนี่ยมันมีทิศ ตั้งสามแบบนะทิศเหนือเห็นไหมดูเนี่ยสิทิศเหนือจริงเห็นไหม ทิศเหนือจริงเนี่ยคือทิศเหนือ
ปิด
คือทิศทางหรือเส้นตรงที่ชี้ไปยังขั้วโลกเหนือตลอดเห็นไหมนะครับนะนี่คือเหนือจริงนะถ้าเหนือแม่เหล็กอะถ้าเหนือแม่เหล็กมันอยู่ในเนี่ยอยู่ในแม่เหล็กได้ไงเอออยู่ในเข็มทิศที่เราซื้อมามันจะมีแม่เหล็กอยู่เข้าใจไหมถ้าขั้วมันเหมือนกันแม่เหล็กขั้วเดียวกันเป็นไง
ดูดกัน
ขั้วเดียวกันแม่เหล็กเป็นไง
ฉีกออก
บีบ
เออบีบออกใช่ถ้าขั้วบวกขั้วบวกไงอยู่ด้วยกันเป็นไง
บีบออกจากกัน
มันดันดันหรือชนกัน
ชนกัน
มันดันหรือชนกัน
ชนกัน
ดัน
ดัน
ถ้าขั้วเหมือนกันคือทำไมกัน
ชนกัน
ดันออก
แน่ใจเหรอ
ขั้วเหมือนกันนะครู
เออ
เพื่อมันจะบีบออก
ดันออกคือชนกัน
เดินดันดันออก
ดันออก
ดันออกเออแต่ถ้าขั้วมันต่างกันเป็นไงแม่เหล็กอะ
ชนมันดูดกัน
เออมันดูดกันใช่ไหมเออนะครับนะ แม่เหล็กที่เขาใช้กันใน ที่เราไปเดินแผนที่อะไรเงี้ยมันก็ทำจากแม่เหล็กนี่แหละครับถ้าขั้วมัน คนละขั้วกันมันก็จะดูดเข้าหากันนั่นแหละ ก็จะเข็มทิศก็เลยหันไปทางขั้วตลอดไงนะครับนะเออนะครับเอาอีกอันนึงคือเข็มทิศแบบผิดอันนี้จะพบอยู่ในแผนที่นะครับนะนะครับ อ้าวอันนี้ให้รู้เฉยๆว่าทิศมันมีอยู่สามแบบครับนะทิศเหนือจริงครับเนาะ ทิศเหนือจริงทิศเหนือแม่เหล็กและทิศเหนือจิตนะครับนะอ้าวคราวนี้ต่อจากนี้ก่อนเดี๋ยวคุณครูสอน อ่านมุมแบบ แบริ่งอาซิมุตก่อนแต่ก่อนอื่น เธอเห็นไหมว่า ดูนะ ทิศเนี่ย ถ้าวงกลมรอบมันอย่างเงี้ยมันมีกี่องศาเนี่ย
สามร้อยหกสิบองศา
เออสามร้อยสิบองศาปาล์มบอกจากเนี่ยจากนี่จากตรงนี้ไม่ต้องจดนะเนี่ยจาก ทิศเนี่ยมาครึ่งเนี่ยกี่องศาเนี่ย
เก้าสิบ
เออสี่สิบห้าองศาใช่ครับเนาะสี่สิบห้าองศา เออ ถ้า ตั้งแต่ตรงนี้ล่ะยาวมานี่ล่ะ
เก้าสิบ
กี่องศา
เก้าสิบ
เก้าสิบองศาเพราะอะไรอ่ะเพราะอันนี้ก็อันนี้ก็สี่ห้าเหมือนกันใช่ไหมล่ะเออก็สี่ห้าก็บวกกันก็เก้าสิบองศานะครับ แล้วเพิ่มอีกล่ะถ้าสมมตินี่ล่ะจากนี่ล่ะ
ร้อยยี่ ร้อยแปด
ร้อย
ฮะ ถ้าเลยมานี่อีกอะเนี่ย
ร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบ
ฮะ
ร้อยแปดสิบ
เก้าสิบบวกกันได้เลย
ร้อยแปดสิบ
เออร้อยแปดสิบองศาตรงนี้ร้อยแปดสิบองศา
เก้า
เอามือ
เออ งงไหม
มือก็ได้ไป
งงไหม
มือจะแตกก็มันจะดี
ถ้า ถ้านี่ล่ะ
แปดองศา
ยาวตรงนี้
สองร้อย
สองร้อยหกสิบ
เออก็ร้อยแปดสิบบวกกับอีกเก้าสิบเท่าไหร่ล่ะ
สองร้อยหกสิบ
เออสองร้อยสิบองศา
สามร้อยสิบองศา
เออ
แล้วเจ็ดสิบแปดตรงนี้ละครู
อ่ะอ้าวถ้าเนี่ยถ้าฟังนะการอ่านมุมแบบอาซิมุตจำไว้นะอาซิมุต
อ่ะ อ่ะสมมติ
เออจดตรงนี้ไว้มุตจดลงช่องอันนี้นะครับเขียนว่าการอ่านมุมแบบอาซิมุตช่องนี้นะ
เขียนยังไง
การบอก มุม
การอ่านมุมหรือการออก
แบบ การบอกมุมแบบ
บอก
อ่ะ
บอก
การบอก
สิ บอกบอกให้หมอ
โอ้ย
แม่
เอาการบอกมุมแบบอะซิมุต
แม่
เนียนเลยนะ โอ้ย นิดหน่อยเอาเนาะ
ไม่ไงสิบแปด
ไม่ค่อยผ่าน
ใช่ ไม่ใช่สิบแปด
แปดอะครู
เอาเขียนต่อไปครับจะบอกมุม วงรอบเนี่ยตามตามเข็มนาฬิกาเห็นไหมวนตามเข็มนาฬิกานะครับสมมุติ
ครับ
เธอเขียนไปว่าเขียนเพิ่มไปว่าการบอกมุมแบบสมมตินะ ให้ดูตามเข็มนาฬิกา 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 อย่างเช่นแบบนี้ไงครับเห็นไหมสมมุติครูบอกว่าอาซิมุตที่ บอกว่ามุมอาซิมุตที่โอ้หาเอาเลย ถ้าครูบอกว่ามุมอะซิมุตหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแต่ที่รู้อยู่ไหนอะ
อาซิมุต
ฮะอยู่ตรงไหนอะอ่ะดูนะมุมอาซิมุตที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาแต่ที่รู้อยู่ไหน
ใต้
ก็ด้านล่างใช่ไหมอันนี้สี่สิบห้าใช่ไหมเก้าสิบละอะไรต่อ
ร้อยสาม
จนถึงนี่ตรงไหนคือร้อยแปดสิบองศาตรงนี้ใช่ไหมคือนี่ไงงงไหมยากไหม
ไม่
ถ้าครูเปลี่ยนไปเป็นร้อยเจ็ดสิบห้าเออเยอะน้อยไปเอาเป็นสองร้อยอ่ะสองร้อยอยู่ไหนนะตอนนี้
เพิ่มไปอีกยี่สิบ
อยู่วันประมาณไหนดีอะ
ครึ่งครู
ดูวงกลมมาวันครับ
ไม่ไม่เกือบครึ่งครู
อ่ะประมาณแล้วกันเราไม่เอาครึ่งกลมแล้วมันมีครึ่งกลมหรอกอ่ะ
หนูมี
ประมาณอ่ะประมาณนี้กันอันนี้นะ
โอ้โห
เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะนี่คือสองร้อยงงไหมถ้าสิ้นสุดตรงนี้เลยมันจบตรงนี้คือเท่าไหร่
สามร้อยสิบ
ไม่งงนะอ้าวต่อไปมาดูแบบแบริ่งบ้าง
แบบใครกันแน่
ต่อไปช่องช่องนี้
เขียนว่าอะไรครับ
ช่องนี้ช่องนี้
เขียนว่าอะไรครับ
กดแบบกดว่าการบอกมุมแบบแบริ่งเนี่ยแบริ่งบอแอร์แบร์ก็มีตัวนี้นิ่งเลยครับเขียนธรรมดาเลยครับ
ให้ดูทวนเขียนอะไรกัน
ไม่ใช่ครับการบอกมุมแบบแบริ่งยึด ยึด แนว ทิศ เหนือ และ
ได้
ทิศ ใต้ เป็นหลัก อืม ยึดแนวทิศเหนือและทิศใต้เป็นหลักยังไงแล้วครับเนี่ย ถูกเหรอ อ๋อ อ้าวคราวนี้การบอกมุมแบบแบริ่งนะหนูจึ๊บ การบอกมุมแบบแบริ่งให้มันยึดทิศเหนือทิศใต้เป็นหลัก อ้าวคราวนี้ เขียนหรือยัง
เวลา
ยึดทิศเหนือทิศใต้เป็นหลัก อ่ะคราวนี้ช่องนี้ ช่องนี้ครับ เขียนไว้เขียนหัวว่าตัวอย่าง การอ่านมุมแบบแบริ่ง ตัวอย่างการอ่านมุมแบบแบริ่ง ตัวอย่างการอ่านมุมแบบแบริ่ง การอ่านมุมแบบแบริ่งนักเรียนมันจะยึดเหนือกับใต้เป็นหลักมันจะบอกมุมไม่เกินเก้าสิบองศาใช่ไหม จำไว้เลยว่ามันจะไม่เกินเก้าสิบองศา เอาวงเล็บตรงนี้ไว้หน่อยในช่องที่สองเขียนวงเล็บไว้หน่อยว่า ไม่เกิน เก้าสิบองศา จำไว้เลยถ้าบอกมุมแบบแบริ่งนะมันจะไม่เกินเก้าสิบองศานะครับนะ เอามาดูบอกมุมแบบแบริ่ง มันจะดูแค่นี้แหละเนี่ย หนูช่องที่สามนะหนูวาด อันนี้เลยครับวาดทิศนี้เลยครับ แล้วก็ทำเหมือนครูเลยครับมันจะดูแค่นี้ มันจะดูแค่นี้ เห็นไหม นี่
เพราะว่าครับ
การบอกมุมแบบแบริ่งจะดูแค่นี้ ดูแค่นี้
ล่างครับ
นะ
ล่าง
ช่องที่สามครับตรงนี้ ที่ครูเขียนตัวอย่างการ
ถ้าแบบครูเลยใช่ไหม
ใช่ครับทำเหมือนครูเลยครับ
ไม่เอาหมดแล้ว
เราจะเขียนคำ
เร็ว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 
ตรงนี้แหละครับ หนูเขียนแค่ตัวย่อก็พอครับ นะครับเขียนตัวย่อพอแล้วก็ ขีดลูกศรเหมือนคุณครูเลยครับ
ต้องเขียนทิศเลยนะครับเขียนเอาแปดทิศนะครับหรือว่าเอาแค่สี่
ครับเอาแปดทิศเลยครับแต่เอาตัวย่อตัวย่อพอนะตัว N พอ N ตัว S ตัว E W พอครับ ตัวย่อก็พอครับ เขียนแปดทิศเลยแต่เอาตัวย่อพอครับ ถ้าอ่านมุมแบบแบริ่งนะครับจะยึด ทิศเหนือทิศใต้เป็นหลักนะครับเวลาอ่านมันจะบอกว่าแบริ่งเหนือแบริ่งใต้ ขึ้นต้นครับนะนำหน้าเสมออย่างเช่น เขาบอกว่า แบริ่ง แบริ่ง เหนือ ครูขอเหนือนี่ขอเป็นตัวย่อได้ไหมตัว N ได้ไหมให้เข้าใจเนาะคือตัวอะไรเนาะนี่เนาะ อ้าว N นี่คืออะไรรู้เนาะ นี่นะแบริ่งอย่างนี้คือตัว N นี่คือเหนือนะแบริ่งเหนือ สี่สิบห้า องศา ตะวันออก แบริ่งเหนือสี่สิบห้าองศาตะวันออกเธอคิดอยู่ไหน
N
นะ
N
มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนี่นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้
เจ็บเยอะละอ่ะ
นี่ครับ เหมือนกันทุกอันเลยใช้นานไม่ค่อยดีนะ
เอาละเอาละ ไป
เหมือนกันทุกอัน อ่าครับอยู่ตรงนี้นะครับนะ อยู่ตรงนี้ แบริ่งสี่สิบห้า แบริ่งเหนือไหมคืออยู่ตรงทางที่อะไร ทิศเหนือไหมครับเนาะสี่สิบห้าก็คือนี่ไงมันลาดมุมมาแล้วได้เท่าไหร่กี่องศา สี่สิบห้าองศาครับนะนี่ไงครับสี่สิบห้าองศา ตะวันออกก็คือนี่ไง มันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม มันอยู่ฝั่งนี้นะครับนะเราจะดูเป็นฝั่งโอเคไหมครับถ้าสมมุติครูเปลี่ยนใหม่บอกว่า เหนือสี่สิบห้าแบริ่งเหนือสี่สิบห้าองศา ตะวันตกอ่ะอยู่ไหน
ฝั่งซ้าย
ก็ต้องอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม นี่
เอ็น
อันนี้คือสี่สิบห้าองศา ถ้าครูบอกใหม่เปลี่ยนแล้วครับเนี่ยครูไม่เอาละ
เอา
บอกว่าแบริ่งใต้ เอาละ หกสิบองศา ตะวันออกตรงไหน
ขวามือ
ขวามือ
เอ็นขวามือครับ
ขวามือล่าง
อยู่อยู่อ่ะเอางี้มันมีอยู่สี่มุมใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ที่ต้องอยู่ไหน
เอ็น
สาม
อยู่หมายเลขอะไร
สาม
หมายเลขสามอยู่ตรงนี้ไหมแล้วอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
สาม
ดูเกินไปนิดนึง
เธอต้องวัดจากไหนวัดลงมาอย่างนี้หรือวัดขึ้นไปอย่างนี้
วัดขึ้นครับ
วัดขึ้น
วัดขึ้นใช่ไหมอ่ะแล้วมันอยู่ตรงไหนครับเนี่ยอ่ะหกสิบอ่ะ
อยู่ประมาณ เกือบเอ้ยเกือบ เกือบถึงนี้ครับเกินนิด
หืม ก็มันก็เลยมาอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ก็อยู่ประมาณนี้อ่ะอันนี้มันสี่สิบห้าใช่ไหมอ่ะห้าสิบหกสิบประมาณนี้อ่ะเนาะประมาณนี้ไหมโอเคไหม
ค่ะ
เออนี่ก็คือเท่าไหร่หกสิบองศาใช่ไหมยากไหม
ยาก
อ่ะลองเปลี่ยนใหม่ เอาละเขาเนี่ย อ่านได้ใช่ไหมค่ะ
ค่ะ
อ่ะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
ค่ะ
แบริ่ง ใต้
โอ้โห
เจ็ดสิบองศา
ตายร้อยเจ็ดสิบ
ตะวันตก
ซ้าย S ซ้ายมือครับ
อยู่ช่องหนึ่งสองสามสี่ช่องไหน
ช่องที่สี่ สี่ครับ
ช่องสี่ช่องนี้ใช่ไหมครับอ้าวแล้วคราวนี้อยู่ตรงไหนครับเนี่ยเส้นมัน
อยู่ตรงเลย เอส ดับเบิลยู ไป
เกือบถึง
นิดนึงครับ
นี้สี่สิบห้าใช่ไหมสี่สิบห้า
W เกือบถึง
อ่ะห้าสิบหกสิบ
เกือบถึง W ค่ะครู
เจ็ดสิบอ่ะประมาณนี้อ่ะตรงนี้ตรงนี้เก้าสิบด้วยล่ะ
ใช่ครับ
ประมาณนี้อ่ะ เอาค่าพอเนาะอ่ะประมาณนี้อ่ะเท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบครับ
ยากไหม
อะไรอะเจ็ดร้อย
เอางี้เดี๋ยวครูตั้งโจทย์ให้ ในช่องว่างๆนี้มีช่องว่างกี่ช่อง
สองสอง
ช่องว่างสองช่องใช่ไหม
กูเหลือสามช่อง
ฮะ
สามช่อง
อ๋อข้างบนด้วยใช่ไหม
อ่า
อ่าโอเคไม่เป็นไร
นิดหน่อย
เดี๋ยวช่องว่างๆสองช่องนี้ เดี๋ยวครูจะให้เธอเนี่ยหา ครูจะมีโจทย์แบบนี้ให้แต่เธอไปวาด แบบเนี้ย
อะไร
ให้ครูหน่อยโอเคไหมครับในแผนที่ในเนี้ยที่ในช่องว่างสองช่องเนี้ยโอเคไหม อ่าเดี๋ยวครูตั้งโจทย์ให้ครับ ทำใหม่นะ อ่ะครูให้โจทย์ไว้ใหม่
วาดรูปเลยใช่ไหมคะ
ครับวาดรูปเลยครับนี้วาดเองเลยครับ อ้าวแบริ่ง อันนี้ช่องหนึ่งนะช่องว่างข้อแรกก่อนนะอันนี้แบริ่ง สามสิบ องศา ตะวันตก ข้อหนึ่งนะเนี้ยข้อสองรูปที่สอง แบริ่ง ใต้ สี่สิบ
เขียนตาม
องศาตะวันออกอ่ะ สองช่องฝั่งนี้ จะจัดการเลยครับรูปที่หนึ่งรูปที่สองให้ได้ตามแบริ่งที่กำหนดครับเออ
ต้องวาดรูปด้วยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับทำคล้ายแบบนี้นะครับแต่เอาเนี่ยมันจะมีแค่ลูกศรแค่เส้นเดียวนะ มันเป็นลักษณะนี้ครับ แบบนี้แล้วจะมีแค่แค่นี้อย่างเดียวมีแค่นี้อย่างเดียว หมายว่ามุมอยู่ตรงไหนเนาะประมาณนี้แค่นี้อย่างเดียวนะครับนะ จะมีแค่ฝั่งเดียวต่อรูปครับ จะได้รู้ว่าเธอ ทำได้หรือไม่ได้ครับ
กดทำไม
นะ
กดทำไม
ตอนนี้แหละให้เวลาสิบนาทีเนี่ยครับ
ไกลไม่นาน
โอ้ย โอ้ย หน้านี้เลย
หน้า